ถ้าเฮาคิดเป็นต้นทุนนี่ จะตกอยู่ประมาณ
14 กิโล ต่อมื้อแล้วก็ใส่ห้ำผสมเข้าไปอีก ตกมื้อละ25 บาทครับ
โอ้ถือว่าประหยัดเติบแล้วครับเนาะ ต่อจำนวนเป็ดจักตัวครับ
ขณะนี้มันเหลืออยู่ประมาณ50โตวนี่นะครับ
สวัสดีครับ ผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะครับ ขอทักทายพี่น้องและ FC ตลอดจนทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้อยู่ ขอให้อยู่ดีมีแห้ง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยกันทุกคนเด้อครับ มื้อนี้ผมลุงสอนสิพาพี่น้องมาเบิง วิธีการเลี้ยงเป็ด ที่ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และกำไร ได้แบบ100%ครับ พิกัดตรงนี้เนาะครับเนาะพิกัดฟาร์มเพิ่นก็อยู่ บ้านโนนสว่างตำบลนาโพ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่หน้าฟาร์มแล้วนะครับเนาะ เป็นฟาร์ม ของคุณพ่อ ของพ่อศิลป์นะครับเด้อ สวนหลุมทองครับ ของพ่อศิลป์ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเข้าไปสอบถามเพิ่นครับ ว่าเพิ่นมี วิธีเลี้ยงเป็ดจังไดครับ จัง ลดต้นทุนได้ถึงขนาดนี้แล้วก็มีกำไรครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับ คุณพ่อ
ครับ สวัสดีครับ
คุณพ่อหยังหนอครับแนะนำตัวจักหน่อยครับ
ใน ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมพงศิลป์หลุมทองครับ คนบ้านโนนสว่าง หมู่4ตำบลนาโพพิบูลมังสาหาร อุบลราชธานีนี่นะครับ
เป็ดนี่เลี้ยงมาหลายปีแล้วบ่ครับ
วิธี การเลี้ยงเป็ดนี่ลองถือลองผิดมา4-5 ปีแล้วครับ ขั้นแรกก็ ให้แต่หัวอาหารอย่างเดียว100%นะครับ มันก็ต้นทุนสูงนะผมก็เลยมาคิด วิธีลดต้นทุน ให้ต้นทุนต่ำให้ผลผลิตได้ เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เลยมา การให้อาหารก็เลยมาเฮ็ดวิธีนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ว เฮาเอาไปเอาหญ้าเนเปียที่เฮาปลูกไว้นะครับ เพราะว่าเนเปียนี่ เพิ่นให้โปรตีนอยู่ที่20%หญ้าหวานคือกันนะครับ แต่ก็หยวกกล้วยนี่แห่งสุดยอดแห่งโปรตีนครับแล้วก็ใบกระถินพร้อมนะครับ เอามาสับ แล้วก็ตามไปด้วย ห้ำนะครับ อยู่ในบริเวณนี้ที่ผมเฮ็ดไว้นี่นะครับ หญ้าสับ เทิงหญ้าสับแหน่ กล้วยสับแหน่ แล้วก็กระถินสับแหน่นะครับ แล้วก็รวมกับฮำ ผมใส่ฮำอยู่ 3 กิโลครับ ฮำนี่ก็โลหนึ่งเท่าไหร่ล่ะ โลละ 7 บาทนะครับ
ครับ
3 7 21 นี่คือใส่ต้นทุนอยู่ที่ 21 บาทนะครับ
21 บาทเนาะครับเนาะเพราะว่าหญ้าเนเปียแล้วก็หยวกกล้วยนี่เฮาก็บ่ได้ซื้อเนาะครับคุณพ่อเนาะ
21 บาท แม่นเฮาบ่ได้ซื้อ เฮามีในสวนของเฮาแล้วนะครับ
ครับ
ต้นกล้วยนี่ที่เฮาเอาตัดเอาหมากมันมาบ่ม เอาหน่วยมันมาบ่มแล้ว เฮาก็บ่ได้ถิ่มครับ ตัดเอาหยวก เอาทุกส่วนของต้นกล้วยมาสับให้เป็นอาหารของเป็ดครับ นี่คือสิ่งที่เฮามีของใช้ในครัวเรือนของเฮานะครับเฮ็ดสร้างให้มันเป็น
ครับ
ให้มันสร้างประโยชน์
ครับ
ให้มันเกิดประโยชน์กับสัตว์เลี้ยงเฮาได้นะครับ
ครับ
บ่ว่าจะเป็นเป็ด เป็นไก่ เป็นปลาจั่งซี้ เฮาก็สามารถหว่านให้กิน้ได้นะครับ
โอ ปลาก็กินได้เห็นบ่ครับพ่อ
ปลาก็กินได้ครับ โดยเฉพาะปลาดุก ปลานิล ปลาเข็ง ปลาตะเพียน หลายๆ ตัวปลานี่ก็สามารถกินได้คือกันนะครับ
ครับ
เป็นประโยชน์ต่อสัตว์ที่เฮาเลี้ยงไว้นี่หลายๆ อย่างครับ เพราะว่ามันสร้างโปรตีนอย่างต่ำอยู่แล้วนี่ ในหญ้า ในตัวหญ้า ในหยวกกล้วย ในใบกระถินนี่ มันสิมีโปรตีนรวมแล้วอย่างละ 20 เปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่ง เฮาใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาลงไปนำ คลุกเคล้าให้เข้ากันนำ เพื่อหยัง เพื่อให้จุลินทรีย์นี่ไปปรับย่อยสลายในการย่อยการกินของเพิ่น
อ๋อจุลินทรีย์เจริญแสง
แล้วก็ดับกลิ่น หลังจากเพิ่นถ่ายออกมานะครับ ขี้ออกมานี่แล้ว ขี้ก็สิบ่ได้เหม็น แล้วก็กลิ่นก็สิบ่ได้ฟุ้งกระจายไปคนหาที่ข้างเคียง คนข้างเคียงครับ
อ๋อ
มันก็เกิด
บ่ไปรบกวนเพื่อนบ้านเนาะครับเนาะ
แม่นครับ มันก็เกิดประโยชน์ในหลายด้าน ในด้านการปศุสัตว์นะครับ
ครับ
นี่คือหลักๆ ที่ผมเฮ็ดอยู่ทุกมื้อนี่นะครับ
ครับ
คันมีกากน้ำตาลก็ผสมกากน้ำตาลลงไปนำก็ได้นะครับ ช่วงนี้ผมกากน้ำตาลเบิดก็เลยบ่ได้ใส่ ใส่แต่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ มันก็ทดแทนกันได้คือกันนั่นล่ะ
ครับ กากน้ำตาลนี่เพิ่นจะซอยหยังนอครับคุณพ่อ คันเฮาใส่เข้าไปนำ
ซอยคือกัน ซอยไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์ แล้วก็ซอยไปย่อยสลายในการย่อยอาหารของเป็ดของไก่นะครับ
ครับ โอ้
แล้วก็
ข้อดีเพิ่นก็มีคือกันเนาะ
ครับ ครับ
ครับ เป็ดกินดีบ่ครับคุณพ่อ ตามแต่คุณพ่อเฮ็ดมา อันอาหารสูตรนี้ครับ
จะกินดีหรือบ่ดี เดี๋ยวจะพาไปเอาอาหารไอ้ที่ผมผลิตขึ้นมานี่ไปให้เป็ดกิน แล้วก็ตามไปเบิ่งว่ามันจะกินดีหรือบ่ดีครับ
เอา เดี๋ยวผมจะตามไปเบิ่งครับ ครับ คุณพ่อ เดี๋ยวคุณพ่อเพิ่นสิเอาอาหารไปให้เป็ดนะครับเด้อพี่น้อง จั่งตามไปเบิ่งนำกันครับ ว่าเป็ดคุณพ่อนี่จะกินดีปานใดครับ อ่ะ ไปเลยครับคุณพ่อ
มี เพราะว่าผู้บริโภคมาซื้อประจำ มันก็เหลือแค่นี้ครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมบ่ได้เพาะ มันขาดช่วงแหน่จักหน่อย เป็นหยังที่ขาดช่วง เพราะว่าหน้าฝนมันเพาะยากนะครับ ก็เลย แต่ละมื้อนี่สิมีลูกค้าประจำมาเอานะครับ
ครับ
ให้กินเลยครับนี่
โอ้ ต้นซ้อนเป็ดเด้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนะครับ
กินเลยครับ
เป็ดของคุณพ่อ ตอนนี้เพิ่นเอาอาหารที่เพิ่นผลิตขึ้นมาแล้วครับเนาะ เอามาให้เป็ดกิน กินดีครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์หยังเนาะคุณพ่อ
เป็ดเนื้อพันธุ์นี่คือสายพันธุ์ของบาร์บารี่นะครับ
อ๋อ
พันธุ์อื่นนี่ก็ดีอยู่ครับ แต่ว่าผมว่าพันธุ์นี่มันทนทานแล้วก็ให้ซากเนื้อดีกว่า
ครับ
นะครับ ก็เป็นที่นิยมของผู้บริโภคหลายครับ
ครับ
สายพันธุ์นี้
ตอนนี้เหลือบ่หลายแม่นบ่ครับคุณพ่อเป็ด
เหลือบ่หลายครับ เพราะว่าช่วงนี้สิพักซะก่อน หน้าฝนมันเพาะยาก
อ๋อ แบบว่าหน้าฝนนี่เพิ่นฟักบ่ค่อยได้บ่ครับพ่อ
ฟักบ่ค่อยออก
อ๋อ
ไอ้ไข่เพิ่นฟักบ่ค่อยออก เพราะว่ามันถืกไอ้ฝน ถืกฝนนั่นล่ะ มันความชื้นมันสูง
ครับ
นะครับ จะไปเริ่มต้นช่วงฤดูหนาวใกล้จะมาอีกจักหน่อยนะครับ อีกจักเดือน 2 เดือนที่ผ่านมา
เดือน 2 เดือนนี่เนาะครับเนาะ
ที่จะเข้ามานี่ครับ
ครับ
จะเริ่มเพาะพันธุ์ใหม่นะครับ
ครับ
เพื่อให้ทันผู้บริโภค นะครับ
ครับ ถ้าเฮาคิดเป็นต้นทุนนี่ จะตกอยู่ประมาณ
14 กิโลต่อมื้อ แล้วก็ใส่ฮำผสมเข้าไปอีก ตกมื้อละ 25 บาทครับ
โอ้ ถือว่าประหยัดเติบเนาะครับเนาะ ต่อจำนวนเป็ดจักตัวครับคุณพ่อเนี่ย
เป็ด
เป็ดเนื้อ
เป็ดเนื้อ ขณะนี้มันเหลืออยู่ประมาณ 50 โตนี่แหละครับ 50 โต
50 โต แต่คุณพ่อใส่ต้นทุนเฉพาะมื้อหนึ่งเนาะครับเนาะ ให้สองเวลานี่ตกอยู่ 25 บาทครับ
25 บาท
ครับ ถือว่าประหยัดต้นทุนไปได้หลายเติบแล้วครับพี่น้องเด้อ สูตรของคุณพ่อเพิ่นนี่เนาะครับเนาะ สูตรนี่พี่น้องเฮาจะเอาไปใช้นี่ คุณพ่อเพิ่นบ่สงวนลิขสิทธิ์เนาะครับเนาะ
บ่ครับ เชิญมาเบิ่งงานได้เลยครับ ถือผู้ใดอยากได้แม่พันธุ์ พ่อพันธุ์นี่กะทางสวนยินดี ให้ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ครับ แบ่งให้ได้นะครับ
อ๋อ ครับ หากว่าพี่น้องเฮาเบิ่งคลิปผมมื้อนี้ยังบ่เข้าใจ ยังสงสัย ก็เชิญมาปรึกษาจากคุณพ่อ เพิ่นยังให้คำปรึกษาเนาะครับคุณพ่อเนาะ
ครับผม
เพิ่นยินดีต้อนรับเด้อครับเด้อ ครับ เพิ่นบอกว่าต้อนรับพี่น้องเฮา 24 ชั่วโมง
แต่ว่าผู้ที่ต้องการพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือลูกมันนะครับ ลูกเป็ดเนื้อนี่นะครับ ให้มาเบิ่งอยู่กับสวนเลยครับ ไอ้เรื่องแพ็คส่งนี่ผมจะบ่แพ็คส่ง ให้มาเลือกเอาเองเลยนะ
อ๋อ อันนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่ครับ
ครับ ทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ทั้งต้องการไอ้ลูกไปอนุบาลเองนี่ก็ได้ครับ ต้องมาเลือกเอาเองนะครับ ทางสวนนี่พร้อมที่จะแบ่งให้ทุกคนนะครับ ที่มาเยี่ยมเยือนนะครับ
ครับ เบอร์โทรศัพท์นี่เบอร์ใดเนาะครับ คุณพ่อ หากว่าพี่น้องเฮาอยากจะทักมาหาคุณพ่อเพื่อนัดเวลามาเยี่ยมมาชมฟาร์มของคุณพ่อครับ
อ๋อ เบอร์โทรศัพท์บ่ 086 945 9189 ครับ
ครับ นี่คือเบอร์คุณพ่อเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ติดต่อมาได้ตามเบอร์นี่แหละครับ เอา สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ ผมลุงสอนคนนอนนาก็พาพี่น้องเฮามาเบิ่งวิธีการเลี้ยงเป็ดของคุณพ่อเนาะครับเนาะ ขอบคุณคุณพ่อนะครับเด้อที่ให้ข้อมูลครับมื้อนี้ พี่น้องเฮาผู้ใดสนใจอยากได้เป็ดก็ติดต่อมาตามเบอร์เพิ่นนี่แหละครับ มื้อนี้ผมลุงสอนคนนอนนาและพ่อหยังก่อครับ
พงศิลป์
พ่อพงศิลป์เนาะครับเนาะ ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ